อ่าก็ขอสวัสดีทุกคนเลยนะครับ บทที่แล้วผมได้พูดถึงในเรื่องของการแทรกรูปภาพและตารางนั่นเองนะครับ ในส่วนของวันนี้ผมก็จะมาพูดในเรื่องของ Unordered list นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก list เช่น พวกเมนูครับ การทำเมนูอะไรแบบนี้ ก็จะใช้พวก list เหมือนกันครับ อันดับแรกก็ให้สร้างไฟล์ใหม่ซะก่อน ผมจะตั้งชื่อว่า สี่ dot html นะครับ ก็ตั้งชื่อไปว่า list menu การเขียน tag list ก็จะมีอยู่ สาม แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกชื่อว่า unordered list นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไง ผมจะสร้างเมนูสัก สาม ตัวแล้วกัน ชื่อว่า first second and third เมื่อผมเปิดเข้ามาดูในหน้าของรีวิวก็จะสังเกตว่ามันจะมี bullet ซึ่งเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีแท็กเรียงลงมานะครับ อันนี้คือการทำ list menu แบบง่ายๆ แบบแรก unordered list นะครับ สังเกตว่า unordered list นะครับ ก็จะเขียนเป็น ul เปิดแล้วก็ ul ปิด ข้างในก็จะเป็น tag li นะครับ ประมาณนี้ ในส่วนที่สองก็จะเป็นในเรื่องของ order list นะครับ ก็จะเขียนเป็น tag ol order list ข้างในก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ li รีวิวเลยครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะต่างกับ unordered list ถ้าแบบ unordered list มันจะเป็นจุดวงกลมวงกลมเป็นจุด bullet นะฮะ ส่วนถ้าเราใช้ order list มันก็จะเป็นตัวเลขขึ้นมาให้นะครับ ต่อมาตัวที่สามก็จะเป็นประเภทพวกเว้นแท็บไว้ให้ครับ มันจะมีหัวข้อแล้วมันจะมี sub menu ที่ย่อยออกมาครับ แล้วก็เป็นแท็บเขียนแบบนี้ครับ เราจะใช้โค้ดของ ดี แอล แท็กเปิดแท็กปิด แล้วก็ส่วนหัวเราจะใช้ ดี ที นะครับ เช่น first name และข้างในก็จะเป็น sub menu ย่อย จะใช้ดีๆนะครับ ใส่ไป อ่ะ กด preview ด้วยครับ ปุ๊บ เห็นไหม มันก็จะมีชื่อตรงนี้ ที่เป็นหัวข้อแล้วก็จะมีเมนูย่อยข้างในออกมา โดยเว้นแท็บข้างหน้าไว้นะครับ ง่ายไหม ง่ายมาก <laughs> โอเคครับ ในบทนี้ก็จะเป็นในเรื่องของแท็กพวก under list order list นะครับ เป็นแท็กเกี่ยวกับการทำเมนู การทำรายการอะไรแบบนี้ครับ ก็เดี๋ยวในบทถัดไปผมก็จะพูดในเรื่องของ layout แล้วก็ box นะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ